네 옆에 있 으 면 나 도 따뜻 해질까?
เมนูวันนี้จะทำกับ เพรา วุ้นเส้นกับหมูสับจ้ะ
채
นี่กะเพรา
같아 질
หมูสับนะคะ แล้วก็กระเทียม นี่วุ้นเส้นนะคะ เตรียมไว้นะคะ นี่ก็
색 으로 물들고 싶 었다.
ก็ นะคะ แล้วก็เติมน้ำมันเลย เติมน้ำมันใส่เรียบร้อย
너
ใส่กระเทียม
정말 보고 싶었다고 꼭 말하고 싶었어.
อุ้ย หล่นเลย
You are moment 나의 모든 순간순간 너의 색으로 You are color, you are moment
เราใส่เรานิดหน่อยเพื่อให้ความเค็มเนี่ยของซีอิ๊วขาวติดหมูหน่อยหนึ่งนะคะ
네 옆에 있으면 나도 따뜻해질까? 네 색으로 날 채우면 나도 너와 같아질까?
จิ๋มใส่หอมแดงลงไปด้วย
싶었어. 너의 색으 로 물 들 고 싶 었다.
ได้เลยค่ะ น้ำตาลนิดนึง
그리고 진짜 너 를
ใส่ซีอิ๊วดำหวาน
정말 보고 싶었다고 꼭 말하고 싶었어. You are color, you are moment 나의 모 든
ซีอิ๊วขาวค่ะ
순간을 너의 색으로 담고 You are color, you are moment
ใช่ ชอบน้ำเยอะๆก็ใส่น้ำเยอะ ชอบน้ำน้อยก็ใส่น้ำน้อยค่ะ ถ้าชอบแบบแห้งๆก็ใส่น้ำน้อย
네 옆에 있으면 나도 따뜻해질까? 네 색으로 날 채우면 나도 너와 같아질까?
ในช่วงนี้พี่จิ๋มก็จะใส่พริกเลยค่ะ
너의 색으로 물들고 싶
เพราะว่าให้กลิ่นพริกเนี่ยมันจะได้ออกมารสเผ็ดๆ
그리고 진짜 너를 보
ชอบเยอะใส่พริกเยอะค่ะ จะใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ
싶 었다고 꼭 말하고 싶었어. You are color, you are moment 나의 모든 순간순간을
พริกได้ค่ะ
너의 색으로 담고 You are color,
ในช่วงนี้เราก็ใส่กะเพราได้เลยค่ะ ใส่กะเพราเยอะๆเลย จะได้หอมกะเพรากินอร่อย
네 옆에 있으면 나도 따 뜻해 질
ผัดให้กะเพราพอสุกก็พอค่ะ
네 색으로 날 채우면 나도 너 와 같 아질 까.
แค่นี้ก็ได้แล้ว
그래서 꼭 말하 고 싶 었 어.
ชิมรสดูได้จ้า
너의 색으로 물들고 싶었다.
เติมน้ำอีกนิดนึง
그리고 진짜 너를 보고 정말 보고 싶었다고 꼭 말하고 싶었어.
เป็นอันว่าเสร็จจ้า เสร็จแล้วค่ะ
You are moment
กะเพราวุ้นเส้นหมูสับ
순간순간을 너의 색으로 담고.